สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ และสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องสม A ทู M ขณะนี้หลวงตาบุญชื่น และจาริกธุดงค์ออกจากวัดศรีปทุมทองนะครับ เมื่อช่วงเช้า หลังจากเมื่อวานนี้ ได้ผ่าสายฝนเข้ามาจำวัด ที่วัดศรีปทุมทอง ในตำบล คันโช้ง อำเภอวัดโบสถ์นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ตามเส้นทางก็หลวงหลวงตา จะ ไปจำวัดที่ในเขตชาติการนะครับในอำเภอชาติการแต่ เนื่องจากเมื่อวานช่วงบ่ายฝนตกเยอะ หลวงตาก็ได้มาพักที่ ตำบล คันโช้ง อำเภอวัดโบสถ์นะครับ ซึ่งก็มีประชาชนชาวบ้าน ทำบุญตักบาตรกับหลวงตาเสร็จแล้วก็ได้ นั่งกราบ ส่งหลวงตาจาริกธุดงค์ต่อเข้าไปใน มุ่งหน้าเขต อำเภอชาติการนะครับ โดยใช้เส้นทางถนนหนึ่งหนึ่งสี่สามนะครับ ซึ่ง จังหวัดพิษณุโลกนี่ก็เป็น เมื่อตอนที่หลวงตาเดินขึ้นเดินขึ้นมานะครับก็ผ่านไป ช่วงจังหวัด ก่อนเข้าไปอุตรดิตถ์ จังหวัดน่านก็ผ่านไป ช่วงระยะสั้นๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นการเดิน ผ่านในเส้นทางกลับนะครับ หลังจากผ่านแล้วจังหวัดอุตรดิตถ์มาก็เข้ามาใน จังหวัดพิษณุโลก เท่ากับ พักจำวัดหนึ่งอำเภอไปแล้วนะครับ อำเภอวัดโบสถ์วันนี้ก็เข้าเขตชาติการนะครับ ซึ่งก็ตามเส้นทางก็น่าจะ ผ่านอำเภอนครไทยด้วย ก็ต้องดูไปก่อนนะครับ หลวงตาจะไปไปผ่านช่วงไหนหรือว่าไม่ผ่านจะ ก็ต้องชมกันครับ เราจะเห็นเริ่มเออน้ำในในในสระนะครับขังเลยครับเมื่อวานนี้ฝนตกเยอะนะ ทั้งลมทั้งพายุเมื่อวานนี้หลวงตาเปียกเดินผ่าสายฝนเข้าวัดเลยนะครับ หลวงตาท่านไม่หยุดนะ บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มๆ วัดนี้ก็เป็นบริเวณฟ้างนะ ว่างแล้วก็มีต้นไม้เยอะ ดูฮะน้ำขังเลย ที่เห็นบนจอบนจอนะน้ำขังนี่คือน้ำฝนตกนะเมื่อวานนี้ครับ ก็เป็นการเป็นการดีนะเพราะว่า ทางแถบภาคเหนือนี้ตอนนี้สภาพอากาศก็มีฝุ่น อากาศร้อนต้นไม้ก็จะเฉาๆหน่อยพอได้ฝนได้อะไรไปก็จะชุ่มฉ่ำเขียวขึ้น ตอนนี้หลวงตาท่านออกมาจากวัด ศรีปทุมทองแล้วนะครับโดยมีพระคุณเดชพระเดชพระคุณเจ้าวาดวัดมาตามส่งหลวงตาถึงหน้าวัด ก็ช่วงนี้ก็จะเป็น หน้าที่ของ มูลนิธิจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับกู้ภัยจากพิษณุโลกรับช่วงต่อ มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ หลวงตาท่านสวมแมสตั้งแต่เมื่อวานเลยนะ สวมแมสปิดปากแล้วก็มี ผู้นำมาถวายให้หลวงตา เยอะหลวงตาท่านก็จะให้ลูกศิษย์ เดินนำหน้าคอยไปแจกให้ประชาชนที่ไม่ได้ใส่แมสก็หลวงตาท่านก็ไปแจก นี่ฮะมี หลวงตาท่านเจอเด็กก็มีคนนำนมมาถวายก็ให้ ให้น้องเลยครับให้น้องเอาไปทานเลย ไปดื่มไปทานเป็นขนมก็จะให้เลยครับหลวงตาท่านเมตตานะคนท้อง คนท้องหญิงสูงอายุ คนท้องหญิงมีครรภ์ ผู้สูงอายุผู้พิการ หลวงตาท่านมองหลักกิโลเมตร จากตรงนี้มุ่งหน้าไป ถึงตัวเมือง ตัวอำเภอนะครับตัวอำเภอชาติการก็ประมาณ ยี่สิบห้ากิโลขึ้นไป หลวงตาท่าน สวม หูฟังนะครับท่านจะมีหูฟังก็จะ ไปเกี่ยวเกี่ยวกับ หู ที่มีหูฟังทำให้ แมสหล่น ในในตำบลคันโช้ง จะเป็นพื้นที่เนินนะพื้นที่เนินส่วนใหญ่ หลวงตาก็จะเดินขึ้นเนินไปเรื่อยๆ บางในบางที่ก็จะ สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ นี่ครับหลวงตาท่านเดินถ้าเป็นที่ ว่างๆจากไม่ค่อยมีบ้านคนหลวงตาท่านจะเดินไวนะ ดูครับ โดยมีคณะลูกศิษย์ มีรถติดตามก็ยังคันเหลืองนั่นก็จะเป็นของทั่วไทยนิว ภาวนาตัว ส่งหลวงตาถึงจังหวัดนครพนมเลยนะครับก็จะเป็นบรรทุก พวกผ้าไตรน้ำยา แล้วก็พวกของบำรุง น้ำดื่ม แช่เย็นไว้ก็ จัดเตรียมไว้ให้หลวงตาพวกน้ำเกลือแร่ มาถึงตรงนี้หลวงตาท่านเจอหลวงตาท่านก็เมตตาครับ ให้นำของมาให้หญิงท้องเจอเด็กอย่างเงี้ยท่านก็ขนมขนมให้เลย เจ้าหน้าที่มูลนิธิตรงนี้จะเป็น ผู้สูงอายุหน่อยสำรวมเนี่ยหลวงตาท่านสั่งให้นำผ้า แมสปิดจมูกนะครับเดินล่วงหน้าไปแจกให้ประชาชนที่ไม่ได้มีแมสใส่ก็ได้ใส่ครับ ท่านรับแจกมาเยอะนะ มีคนมา ถวายท่าน ท่านก็ นำไปแจกจ่าย นี่ครับดูเส้นทางจะเป็นเส้นทางแบบขึ้นเนินไปเรื่อย ก็จะมีชาวบ้านที่ไม่ได้อยู่ในเส้นทาง ขับรถมา รอกราบไหว้หลวงตา จะเป็นบ้านคนห่างๆนะครับทางนี้ เส้นทางเข้าไปในอำเภอชาติการนะครับ ซึ่ง ล่าสุดหลวงตาท่านเข้าเขตอำเภอชาติการแล้วนะครับ ท่านจะไปแวะพักที่ โรงเรียนบ้านเนินสุวรรณนะครับ โรงเรียนบ้านเนินสุวรรณ เขตตำบล บ้านดงนะครับอำเภอชาติการ จะไปแวะพักตรง นั้นนะครับหลวงตาท่านเข้าเขตตำบลบ้านดงนะครับอำเภอชาติการ ก็ ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามกันมากดติดตามไว้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ ช่องสม เอ ที M เราจะนำข่าวมาแจ้งให้ทราบไปเรื่อยๆนะครับจนฝ่าหลวงตาบุญชื่นจะถึงบ้านเสาเล้า ใน จังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งเส้นทางที่หลวงตาใช้นี่ก็ตอนนี้ก็เป็นเส้นทางหนึ่งหนึ่งสี่สามนะครับ ระยะทางฝ่าจะถึงตัวเมือง อำเภอชาติการก็ประมาณยี่สิบกิโล คืนนี้หลวงตาท่านจำวัดที่ไหนก็ เย็นๆเดี๋ยวเราจะมาแจ้งข่าวให้ทราบนะครับ กดติดตามไว้นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันเรื่อยมา สวัสดีครับ